ความหวานรสชาติโปรดของสาวๆ ที่มักจะมาพร้อมกับขนมน่ากิน ความหวานที่ใครๆโปรดปรานก็อาจจะมาพร้อมกับโรคได้ เป็นความเข้าใจง่าย ๆ ว่า ความหวานส่วนใหญ่มักจะมาพร้อมกับความอ้วน เนื่องจากให้พลังงานมากเกินไป แต่ที่น่ากลัวที่สุดก็คือ โรคเบาหวาน
โรคเบาหวานเนี่ยก็คือเป็นโรคที่ มีระดับน้ำตาลในเลือดสูงนะคะ โดยทั่วไปเราก็จะวินิจฉัยโรคเบาหวานเนี่ยโดยการที่เราจะให้คนไข้งดน้ำงดอาหารประมาณ 8 ชั่วโมง แล้วเราก็จะมาเจาะเลือดนะคะ ดูระดับน้ำตาลในเลือด โดยทั่วไปเนี่ย คนธรรมดาเนี่ยน้ำตาลเนี่ยควรจะน้อยกว่า 100 นะคะ แต่ถ้าคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยน้ำตาลเขาก็จะมากกว่า 126 นะ มากกว่าหรือเท่ากับ 126 ก็ส่วนใหญ่คนไข้ก็อาจจะมีเรื่องปัสสาวะบ่อยนะ อาจจะมีปัสสาวะตอนกลางคืนบ่อยๆด้วยนะคะ หรือว่าจะมีอาการกระหายน้ำมากกว่าปกติเนาะ บางคนก็จะน้ำหนักลดลงมากเลย มากกว่าปกตินะคะ แต่ถ้าสมมติว่าเป็นเบาหวานมาสักพักนึงแล้วแต่ไม่รู้ตัว บางคนก็อาจจะมีเรื่องปลายมือปลายเท้าชาได้นะคะ ถ้าสมมติว่ามันขึ้นตาและเป็นมานานมาก ตาก็อาจจะเริ่มพร่ามัวได้เหมือนกัน อาจจะใช้วิธีการควบคุมพฤติกรรมก่อน ก็คือควบคุมเรื่องการกินก่อน ก็คือกินอาหารที่ ลดเรื่องรสหวานเนี่ยต้องลดเลย ลดปริมาณการกินเลย อย่างเช่นพวกน้ำอัดลมนะคะ น้ำหวานนะคะ หรือว่าขนมหวานต่างๆนะ กลุ่มพวกนี้ก็คือจะต้องลดปริมาณลงนะคะ ตอนแรกก็เป็นเรื่องพฤติกรรม อาจจะมีการออกกำลังกายช่วยด้วยนะคะ ถ้าเราคุมน้ำตาลไม่ดี สุดท้ายเนี่ยมันอาจจะลงไปถึงไตขึ้นตาได้ มันก็อาจจะลงท้ายด้วยการที่ต้องล้างไต แล้วก็อาจจะทำให้เรามองไม่เห็นได้ในอนาคตได้ค่ะ